สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงโปเกมอนที่แพ้ทางประเภทของตัวเองหรือธาตุของตัวเองกันบ้างนะครับในที่นี้ขอเรียกว่าธาตุแล้วกันนะครับทุกคนน่าจะชินกับคำนี้กันมากกว่าโดยปกติแล้วธาตุของโปเกมอนที่แพ้ธาตุตัวเองก็มีอยู่แล้วนะครับ2ธาตุก็คือผีกับมังกร ซึ่งในคลิปนี้เราจะไม่ได้พูดถึงนะครับเราจะมาพูดถึงโปเกมอนธาตุอื่นๆที่พอไปจับคู่กับอีกธาตุแล้วทำให้มันแพ้ธาตุตัวเองขึ้นมาซะงั้นซึ่งก็มีอยู่หลายตัวพอสมควรเลยนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง กลุ่มแรกนะครับโปเกมอนธาตุพิษกับดินก็มีอยู่3ตัวด้วยกันนั่นก็คือนิโดควีนนิโดคิงและโดโอนะครับการรวมกันของ2ธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนดินที่แพ้ธาตุดินของตัวเองนะครับ เพราะว่าธาตุพิษที่ปกติแพ้ธาตุดินอยู่แล้วกับธาตุดินที่รับ damage จากธาตุดินเข้าปกติ1เท่าเมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุดินอยู่ดีนั่นเอง ข้อดีของการรวมกันของ2ธาตุนี้ก็คือทำให้ธาตุพิษกับดินที่ปกติต้านทานพิษอยู่แล้วเมื่อเอามารวมกันนั่นทำให้มันต้านทานพิษมากขึ้นอีกเท่าตัวทำให้รับ damage จากพิษเหลือแค่ 0.25 เท่าหรือ1ใน 4 นั่นเองนะครับ ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุพืชกับแมลงก็มีอยู่ทั้งหมด6ตัวด้วยกันตามนี้นะครับการรวมกันของ2ธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนแมลงที่แพ้ธาตุแมลงของตัวเองเพราะว่าธาตุพืชปกติที่แพ้แมลงอยู่แล้วกับธาตุแมลงที่รับ damage จากธาตุแมลงเข้าปกติ1เท่าเมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุแมลงอยู่ดีนั่นเองข้อดีของการรวมกันของ2ธาตุนี้ก็คือทำให้มันเป็นโปเกมอนที่ต้านทานธาตุพืชกับดินมากขึ้นนะครับจะรับ damage จาก2ธาตุนี้แค่ 0.25 เท่าส่วนข้อเสียใหญ่ๆก็คือโดน damage จากธาตุไฟกับบิน4เท่าโดนทีกลับบ้านเก่าแน่นอนนะครับ ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุหินกับดินตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด9ตัวด้วยกันการรวมกันของ2ธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนดินที่แพ้ธาตุดินของตัวเองเพราะว่าธาตุหินที่ปกติแพ้ธาตุดินอยู่แล้วกับธาตุดินที่รับ damage จากธาตุดินเข้าปกติ1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุดินอยู่ดีนั่นเอง ข้อดีของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้มันเป็นโปเกมอนที่ต้านทานพิษมากขึ้นนะครับส่วนข้อเสียใหญ่ๆก็คือโดน damage จากธาตุน้ำกับพืช4เท่านั่นเองหลายตัวในนี้จึงมี ability sturdy ที่ทำให้เลือดเหลือ1นั่นเองนะครับ ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุเหล็กกับดินตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด6ตัวด้วยกัน การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนดินที่แพ้ธาตุดินของตัวเองเพราะว่าธาตุเหล็กที่ปกติแพ้ธาตุดินอยู่แล้วกับธาตุดินที่รับ damage จากธาตุดินเข้าปกติ1เท่าเมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุดินอยู่ดีข้อดีของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้มันเป็นโปเกมอนที่ต้านทานหินมากขึ้นนะครับโดนหินแล้วไม่เจ็บและการรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันต้านทานธาตุอื่นๆถึง10ธาตุถือว่าเป็น dual type หรือการรวมธาตุที่ดีเลยนะครับในการป้องกัน ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุแมลงกับบินตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด14ตัวด้วยกันเยอะพอสมควรเลยนะครับการรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนบินที่แพ้ธาตุบินของตัวเอง เพราะว่าธาตุแมลงที่ปกติแพ้บินอยู่แล้วกับธาตุบินที่รับ damage จากธาตุบินเข้าปกติ1เท่าเมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุบินอยู่ดีนั่นเอง ข้อดีของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้มันเป็นโปเกมอนที่ต้านทานธาตุพืชกับต่อสู้มากขึ้นนะครับรับ damage แค่ 0.25 เท่าส่วนข้อเสียก็คือแพ้หิน4เท่านั่นเอง ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุบินกับหิน ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ส่วนใหญ่เป็นโปเกมอนดึกดำบรรพ์นะครับ การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนหินที่แพ้ธาตุหินของตัวเอง เพราะว่าธาตุบินที่ปกติแพ้หินอยู่แล้วกับธาตุหินที่รับ damage จากธาตุหินด้วยกันเข้าปกติ1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุหินอยู่ดีนั่นเอง การรวมกันของสองธาตุนี้ก็อยู่ในระดับปกตินะครับ ไม่มีโดน4เท่าจากธาตุอื่น ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุแมลงกับหิน ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะครับ การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนหินที่แพ้ธาตุหินของตัวเอง เพราะว่าธาตุแมลงที่ปกติแพ้หินอยู่แล้ว กับธาตุหินที่รับ damage จากธาตุหินเข้าปกติ1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุหินอยู่ดีนั่นเอง การรวมกันของสองธาตุนี้ก็อยู่ในระดับดีเลยนะครับ เพราะทำให้การแพ้ทางเหลืออยู่แค่3ธาตุเท่านั้น คือน้ำหินและเหล็ก ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนไฟกับหิน ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนหินที่แพ้ธาตุหินของตัวเองนั่นเอง เพราะว่าธาตุไฟที่ปกติแพ้หินอยู่แล้ว กับธาตุหินที่รับ damage จากธาตุหินด้วยกันเข้าปกติ1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุหินอยู่ดี ข้อดีของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้มันเป็นโปเกมอนที่ต้านทานไฟมากขึ้นนะครับ รับ damage แค่ 0.25 เท่า ส่วนข้อเสียที่หนักเลยก็คือแพ้น้ำกับดิน 4 เท่านั่นเองนะครับ กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุพืชกับบิน ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะครับ การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนบินที่แพ้ธาตุบินของตัวเองนั่นเอง เพราะว่าธาตุพืชที่ปกติแพ้บินอยู่แล้วกับธาตุบินที่รับ damage จากธาตุบินด้วยกันเข้าปกติ1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุบินอยู่ดีนั่นเอง ข้อดีของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้มันเป็นโปเกมอนที่ต้านทานธาตุพืชมากขึ้นนะครับ รับ damage แค่ 0.25 เท่า ส่วนข้อเสียก็คือแพ้น้ำแข็ง 4 เท่านั่นเองนะครับ ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุไฟกับดิน ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ 2 ตัวนะครับ คือดอนเมลกับบาคูด้า การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนดินที่แพ้ธาตุดินของตัวเองนะครับ เพราะว่าธาตุไฟที่ปกติแพ้ดินอยู่แล้ว กับธาตุดินที่รับ damage จากธาตุดินด้วยกันเข้าปกติ1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุดินอยู่ดีนั่นเอง ข้อดีของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้มันเป็นโปเกมอนที่แพ้ทางแค่2ธาตุเท่านั้น คือธาตุดินที่เป็นธาตุตัวเองและธาตุน้ำ ส่วนข้อเสียก็คือธาตุน้ำที่แพ้นี่โดน4เท่านั่นเองนะครับ กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุเหล็กกับต่อสู้ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่2ตัวนะครับ คือลูคาริโอกับโคบออน การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนต่อสู้ที่แพ้ธาตุต่อสู้ของตัวเอง เพราะว่าธาตุเหล็กที่ปกติแพ้ต่อสู้อยู่แล้วกับธาตุต่อสู้ที่รับ damage จากต่อสู้เข้าปกติ1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็จะทำให้มันแพ้ธาตุต่อสู้อยู่ดี ข้อดีของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้มันเป็นโปเกมอนที่ต้านทานธาตุหินกับแมลงมากขึ้นนะครับ รับ damage แค่ 0.25 เท่า พิษไม่สามารถทำอะไรได้เพราะเป็นเหล็ก แล้วก็ยังต้านทานธาตุอื่นๆอีก6ธาตุ ก็ถือว่าเป็น dual type ในการป้องกันที่ดีอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุมืดกับต่อสู้ ตอนนี้มีอยู่ 4 ตัวด้วยกันนะครับ การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนต่อสู้ที่แพ้ธาตุต่อสู้ของตัวเอง เพราะว่าธาตุมืดที่ปกติแพ้ต่อสู้อยู่แล้วกับธาตุต่อสู้ที่รับ damage จากต่อสู้เข้าปกติ 1 เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุต่อสู้อยู่ดี ข้อดีของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้มันเป็นโปเกมอนที่ต้านทานธาตุมืดมากขึ้นนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือแพ้ธาตุ fairy 4 เท่านั่นเอง ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุไฟฟ้ากับดิน ตอนนี้ก็มีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนั่นก็คือมักเกียวกับขนทราย ขนทำไมก็ไม่รู้นะครับ การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนดินที่แพ้ธาตุดินของตัวเอง เพราะว่าธาตุไฟฟ้าที่ปกติแพ้ธาตุดินอยู่แล้วกับธาตุดินที่รับ damage จากธาตุดินเข้าปกติ 1 เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุดินอยู่ดีนั่นเอง แต่นอกจากจะแพ้ธาตุตัวเองแล้วมันยังต้านทานธาตุไฟฟ้าของตัวเองด้วย เพราะไฟฟ้าไม่สามารถโจมตีธาตุดินได้นั่นเอง ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุหินกับต่อสู้ ตอนนี้ก็มีอยู่ตัวเดียวนั่นก็คือเทราคิออนนะครับ การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนต่อสู้ที่แพ้ธาตุต่อสู้ของตัวเอง เป็นเพราะว่าธาตุหินที่ปกติแพ้ต่อสู้อยู่แล้ว กับธาตุต่อสู้ที่รับ damage จากต่อสู้เข้าปกติ 1 เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุต่อสู้อยู่ดี นอกจากนี้การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันแพ้ธาตุอื่นๆอีก6ธาตุด้วยกัน ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุปกติกับต่อสู้ ตอนนี้ก็มีอยู่4ตัวด้วยกัน การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนต่อสู้ที่แพ้ธาตุต่อสู้ของตัวเอง เพราะว่าธาตุปกติที่แพ้ต่อสู้อยู่แล้วกับธาตุต่อสู้ที่รับ damage จากต่อสู้เข้า1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุต่อสู้อยู่ดี การรวมกันของสองธาตุนี้ก็อยู่ในระดับปกตินะครับ ไม่มีโดน4เท่าจากธาตุอื่น ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุน้ำแข็งกับหิน ตอนนี้ก็มีอยู่2ตัวด้วยกันนั่นก็คืออามาลัสกับอามาลูก้านะครับ การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนหินที่แพ้ธาตุหินของตัวเอง เพราะว่าธาตุน้ำแข็งที่แพ้หินอยู่แล้วกับธาตุหินที่รับ damage จากธาตุหินเข้า1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุหินอยู่ดี ข้อเสียใหญ่ๆของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้มันแพ้ต่อสู้กับเหล็ก4เท่านะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับสำหรับธาตุน้ำแข็งกับหินเมื่อมาอยู่ด้วยกัน กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุบินกับต่อสู้ ตอนนี้ก็มีอยู่3ตัวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือลูชาบลู กาล่าทันเดอร์ และคารามิงโก การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนบินที่แพ้ธาตุบินของตัวเอง เพราะว่าธาตุต่อสู้ที่แพ้บินอยู่แล้ว กับธาตุบินที่รับ damage จากธาตุบินเข้า1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุบินอยู่ดี ข้อดีของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้ต้านทานธาตุแมลงมากกว่าเดิมนะครับ รับ damage แค่ 0.25 เท่า แต่ธาตุแมลงเก่งๆก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับ กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุน้ำแข็งกับต่อสู้ มีอยู่ตัวเดียวนั่นก็คือคาเคนกานินะครับ การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนต่อสู้ที่แพ้ธาตุต่อสู้ของตัวเอง เพราะว่าธาตุน้ำแข็งที่แพ้ต่อสู้อยู่แล้วกับธาตุต่อสู้ที่รับ damage จากต่อสู้เข้า1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุต่อสู้อยู่ดี การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันแพ้ธาตุถึง6ธาตุด้วยกัน ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุพลังจิตกับแมลง ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนแมลงที่แพ้ธาตุแมลงของตัวเอง เพราะว่าธาตุพลังจิตที่แพ้แมลงอยู่แล้วกับธาตุแมลงที่รับ damage จากแมลงด้วยกันเข้าปกติ1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุแมลงอยู่ดีนะครับ ข้อดีของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้ต้านทานธาตุต่อสู้มากกว่าเดิม รับ damage แค่ 0.25 เท่าเท่านั้น และการรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันแพ้ธาตุถึง6ธาตุเหมือนกับกลุ่มที่แล้วเลยนะครับ ไปที่กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุมืดกับ Fairy ตอนนี้ก็มีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอน Fairy ที่แพ้ธาตุ Fairy ของตัวเอง เพราะว่าธาตุมืดปกติที่แพ้ Fairy อยู่แล้ว กับธาตุ Fairy ที่รับ damage จาก Fairy ด้วยกันเข้าปกติ1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุ Fairy อยู่ดี ข้อดีของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้มันต้านทานธาตุมืดมากกว่าเดิม รับ damage แค่ 0.25 เท่าเท่านั้น นอกจากจะแพ้ธาตุ Fairy ของตัวเองแล้ว ก็ยังต้านทานธาตุมืดของตัวเองมากกว่าเดิมด้วยนะครับ กลุ่มต่อไปครับโปเกมอนธาตุต่อสู้กับ Fairy ตอนนี้มีอยู่ตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือนักรบเหล็ก การรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอน Fairy ที่แพ้ธาตุ Fairy ของตัวเอง เป็นเพราะว่าธาตุต่อสู้ที่แพ้ Fairy อยู่แล้วกับธาตุ Fairy ที่รับ damage จาก Fairy เข้าปกติ1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุ Fairy อยู่ดี ข้อดีของการรวมกันของสองธาตุนี้ก็คือทำให้มันต้านทานธาตุมืดกับแมลงมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ไปที่กลุ่มสุดท้ายนะครับโปเกมอนธาตุมังกรกับ Fairy ตอนนี้มีอยู่ตัวเดียวนั่นก็คือเมกาทิวทาลิสการรวมกันของสองธาตุนี้ก็ทำให้มันเป็นโปเกมอน Fairy ที่แพ้ธาตุ Fairy ของตัวเอง เพราะว่าธาตุมังกรที่แพ้ Fairy อยู่แล้วกับธาตุ Fairy ที่รับ damage จาก Fairy เข้าปกติ1เท่า เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุ Fairy อยู่ดี แต่นอกจากจะแพ้ธาตุ Fairy ของตัวเองแล้วธาตุมังกรที่เป็นธาตุของตัวเองก็ไม่สามารถโจมตีมันได้ด้วย และมันก็ยังต้านทานธาตุอื่นๆอีก7ธาตุด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นการรวมธาตุที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับมังกรกับ Fairy และนี่ก็คือทั้งหมดของโปเกมอนที่แพ้ธาตุของตัวเอง พอมาดูแล้วก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าลืมตัวไหนไปหรือเปล่า วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ